ชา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 ดาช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 ามาแล้วค่ะมาแล้วสำหรับแฟนๆของสาวๆ Berryz Kobo เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา 5 สาวตัวแทนจาก Berryz Kobo ได้มาเยือนเมืองไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเธอมาเพื่อแถลงข่าว Berryz Kobo Concert Tour 2013 Spring in Bangkok ที่จะมาเปิดการแสดงที่บ้านเราในวันที่ 9 มีนาคม 2556 ที่สยามภาวลัย Royal Grand Theater สยามพารากอนนี่เองค่ะ และไม่เพียงเท่านั้น สาวๆ ยังตั้งใจที่จะมาดูคอนเสิร์ตแบบ Bird Bird Show ครั้งที่ 10 ฉลองครบรอบ 25 ปี 25 ปีแบบ Bird Bird Show ตอนวันของเรายังอยู่ของพี่เบิร์ดธงชัยในเย็นวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายน โดยทั้ง 5 สาวมีโอกาสเข้าไปมอบดอกไม้ส่งกำลังใจให้พี่เบิร์ดกันเป็นพิเศษถึงหลังเวทีเลย และช่วง Hello Project Bravo วันนี้ เราก็ได้นำบทสัมภาษณ์ของ 5 สาว Berryz Kobo ที่เพื่อนๆ ได้ฝากคำถามไว้ที่ facebook.com/japanbravo มาฝากกันด้วย ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคำถามของใครจะถูกเลือกมาถาม และสาวๆ จะตอบว่าอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะฉันชื่อ清水咲ค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อสุโดมาสกา
สวัสดีค่ะฉันชื่อนัทยามิยามิค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อกุไมรินาค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อสุเรศสุค่ะ
はい。シャンラン君か。一番は睡眠。 <laughs> 寝ること。あとは、でもやっぱパワーがつくのは、やっぱライブとか握手会とかが一番元気が出るかなと。
もう一度せーの、イエーイ。あは。はい。みやびーむ。イエーイ。イエイ。
และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ 5 สาว Berryz Kobo ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก รอติดตามได้ในช่วง Hello Project Bravo ค่ะ